CPRAM เคียงข้างคนไทย ห่วงใยไม่ห่าง ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมหนักเชียงราย CPRAM ผนึกกำลังเชฟแคร์สและเครือเจริญโภคภัณฑ์ ยังคงยืนหยัดเคียงข้างคนไทย ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมหนักเชียงราย ตั้งครัวกลาง มอบอาหารกล่องพร้อมทาน บรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มอบอาหารพร้อมรับประทาน เบเกอรี่ และน้ำดื่ม โดยได้จัดทำถุงห่วงใยกว่า สองพัน ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนักในพื้นที่อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีน้ำท่วมค่อนข้างมาก กระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน ถือว่าเป็นมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในรอบ สามสิบ ปี CPRAM เชฟแคร์ส และบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ ยังคงยืนหยัดเคียงข้างคนไทยในทุกเหตุการณ์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นยามปกติหรือยามวิกฤตก็จะเคียงข้างคนไทย ห่วงใยไม่ห่างตลอดไป